พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นนะครับกับ ผู้สาวเลี้ยงควายพี่น้องเฮา นี่เป็นไงพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับ เป็นควาย แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องเฮา แล้วก็เป็นแม่สาวนะครับตอนนี้ ยังบ่ทันได้ข้อมูลที่ชัดเจนพี่น้องเฮา โอ้ย พอตอนนี้หมอเพิ่นกำลังตรวจอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับหมอเพิ่นกำลังตรวจท้องอยู่นะครับยังบ่ทันได้ข้อมูลที่ชัดเจนมาเฮาเบิ่งโคมแหลกซะก่อนนะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ
แพร่ค่ะ
ครับ
อยู่ที่บ้านโคงหมากไม้ตำบลหนองเหล็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สารคามเฮาเนี่ยเนาะ
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
เบอร์โทรกับ 0650450837 ค่ะ ค่ะ
0650450837 นี่พี่น้องเฮา มันนี่มีโคมหนึ่งกับแม่ที่หมอเพิ่นกำลังตรวจอยู่เนาะ
จ้าแม่ทองแม่สาวค่ะ
โอ้ยเบิ่งลูกพี่น้องเฮา รายละเอียดเป็นไงครับนี่
ลูก
เป็น
เก่าเจริญ2 เดือนกว่าจ้ะ
ลูกสาวเนาะ
จ้าลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเก่าเจริญ2 เดือนกว่าพี่น้องเฮา
ค่ะ
เป็นควายที่ให้ลูกถือว่าใส่ได้เลยนะครับ เบิ่งเพียงแต่ว่า
ตกน้ำเลี้ยงจังหน่อย
เป็นควายที่ผู้เฒ่าเลี้ยงเหรอต้องเลี้ยงเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่
ทายพยาธิกับบำรุงไห้หมู่บ้านค่ะ
เนี่ย อุ้ยแม่คนสูงไรปานใดครับเนี่ย
สูง137 38ค่ะ
37 38ประกัน
ประกัน37ค่ะ ค่ะ
37ลูกแรกพร้อม
แม่นค่ะ
หลายปานใดค่าเพิ่น
59,000ค่ะ
เอาแต่ลูกที่59,000นี่
<laughs>
<laughs> โอ้
แม่เพิ่นเป็นสัตว์เรารอบหนึ่งค่ะ
แม
รอบห่นาคือผสมได้เลยค่ะ
พี่น้องเฮาควายแม่ลูกแรกนะครับ แล้วก็ลูกสาวนี่เก่าเจริญเนาะ
ค่ะ
นั่นพี่น้องเฮาเอกสารมีบ่เหรอ
มีค่ะ
มีเนาะ
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเฮาเพิ่นประกันความสูงที่137นะครับพี่น้องครับนี่
ตกน้ำเลี้ยงจักน้อยค่ะเอาไปใส่หญ้าเพิ่นอยากเข้าคอกแล้วค่ำแล้ว
สดๆเลยนะครับเนี่ย มืดๆค่ำๆเนาะมื้อนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มาค่ำๆมืดๆพี่น้องเฮา
ค่ะ
ปาดเท่าไหร่ก่อนราคาเอาใหม่ๆดู
59,000 บาทค่ะ
59,000พี่น้องฟังบ่ผิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ค่ะ
พูดน่ะเบิ่งเอาต้นโตควาย
ซากพ่อหญ้าจ้ะ <laughs>
<laughs> ปาดเถิด
บ่เกินเดือนหนึ่งดอกนี่
เนาะ
สิอ้วน
เบิ่งพี่น้องครับ บ่สิไล่นะครับบ่สิไล่เป็นควายพ่อเลี้ยงพี่น้องเฮาแล้วก็ถือว่าคุ้ม ถ้าแม่นไล่ทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนี่ถือตัวละเท่าไหร่ก็20,000กว่าบาทติ
จ้ะ
40,000กว่า50,000กว่าก่อน
59,000ค่ะ
59,000พี่น้องเฮาถือตัวละ30,000เท่าไปเอา ปะโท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  ตำนี้มีบ่นี่ให้ถามในราคานี่
บ่ค่ะ
บ่มีตำนี้
บ่ค่ะ
ราคานี่เฮาส่งมีบริการส่งบ่
ส่งค่ะ
ส่งเนาะ
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วอีสาน
แม่นค่ะ
คือเก่าพี่น้องเฮา บ่คิดบ่ฝันเลยพี่น้องครับสิมีควายราคานี่พี่น้องเฮา เป็นไดต้นตัวบ่สิหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อสูง137คือรับประกันนะครับแล้วก็เป็นควายลูกแรกพร้อม
จ้ะ
ลูกสาวของเก่าเจริญแข้งขาดีพร้อมนะครับลูกเพิ่นพุ่นน่ะกระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่ หน้าตาดีเด้อพี่น้องเด้อลูกเพิ่น เบิ่งเอาพี่น้องเฮา
กินหยางสิบ่โดนแล้วอีกเดือนหนึงกะไข่ คือใดบุ
ผู้เฒ่าเพิ่นผูกทิ่มไว้ติเฮ้ยมันเพิ่นคือปล่อยให้ควาย
แม่นจ้ะ
ส้มเหรอ
แม่นค่ะ ผู้เฒ่าเลี้ยงเพิ่นบ่มีแห้งค่ะ
พุ่นน่ะพี่น้องเฮาเบิ่ง กระดูกแข้งขาลูกเพิ่นนะครับ แต่ลูกนี่ก็ถือว่าคุ้มเหมือนเนาะในราคานี้เนาะก็ต่อรองได้อีก
จ้ะ ต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ
59,000 พูดคุยได้พี่น้องเฮาแล้วก็ส่งฟรีทั่วอีสานพี่น้องครับตำนี้บ่มีเพิ่นรับประกันให้
ค่ะ บ่ค่ะ
นี่พี่น้องเฮานี่เป็นควายเลี้ยงควายบ้านเนาะ
จ้ะ
มาตรฐานแต่ว่าการใจลูกนี่ก็บ่ธรรมดา แล้วก็แม่นี่เป็นสัตว์แล้วรอบนึง
แม่นจ้ะรอบหน้าคือผสมได้ค่ะ
นั่น ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา สุดๆพี่น้องเฮาราคานี่สุดคุ้มพี่น้องครับ
อยากกินหญ้าเอากิน
หายาก อุ้ยบ่เบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องเฮาบัดนี้ ขี่รถหานี่หมดจักเส้นเนาะนี่เนาะจังสิพอแบบนี้เนาะ <laughs> ราคานี่เนาะพี่น้องเฮาเอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะ
<laughs> ตั้งอย่าเขาคอคำละ
คำแล้วคำแล้วเอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
จ้า จ้า
เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่2บัดนี้พี่น้องเฮา โอ้มื้อนี้เปี่ยมด้วยคุณภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ราคาที่มิตรภาพอีหลีพี่น้องเฮา หลายปานใดตัวนี้ราคาเพิ่น
45,000 บาทจ้ะ
45,000 บาทสรุปแล้วหมอตรวจต้องหันทองบ่
จ้ะ ท้องจ้ะ
ท
จ้ะ
องกับ
ท้องกับเจ้าบิ๊กจ้ะ
เจ้าบิ๊กคือเจ้าบิ๊กนี่เป็นลูกชายของเบิ่มพันล้านความสูงเพิ่นอยู่160เนาะ
ลูกเบิ่มพันล้านจ้ะ ค่ะ
ตอนนี้นะพี่น้องเฮา คือควายเป็นพอคุ้มฝูงเฮานี่เอง
แจน
นี่พี่น้องเฮา
ค่ะ
โอ้ ยเป็นควายสาวทองแรกความสูงเพิ่นเท่าไหร่นี่
แม่นค่ะ 127จ้ะ
ราคาเท่าไหร่ก่อน
45,000 บาทค่ะ
45,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อจักเดือนเหรอเฮ้ยนี่เฮ้ย
จ้ะ จักเดือน6 เดือนจ้ะ
6 เดือนพี่น้องครับนี่เบิ่ง ท้องกับพอคุ้มฝูงแต่ว่าตัวพอพันธุ์เฮานี่คือเป็นลูกไส้ของเบิ่มพันล้านนะครับตอนนี้เพิ่นสูงอยู่160พี่น้องเฮาก็คือเวลา
เอายืนมายืนได้ดิ แม่นค่ะ
เฮาบริการพี่น้อง หรือว่าเฮาเอาไปที่พี่น้องเพิ่นให้เฮาเอาไปผสมให้จังซี่ เฮารับจ้างอยู่เท่าไหร่ก็คือเฮารับผสมอยู่เท่าไหร่
1,500 บาทค่ะ
1,500เด้อพี่น้องเด้อคือราคาที่เฮาบริการผสมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ของพ่อพันธุ์อยู่คอกเฮาพี่น้องเฮา
ค่ะ
นี่พี่น้องครับเบิ่งเอาตำหนิมีบ่
บ่ค่ะ
ไม่มีตำหนิพี่น้องครับเป็นควายสาวทองแรก
ค่ะ ท้องแรกค่ะ
กับพอคุ้มฝูง แล้วก็ตัวผู้นี่เป็น ลูกชายของเบิ่มพันล้านพี่น้องครับสูง160นะตอนนี้พี่น้องเฮานี่
ค่ะ
เบิ่งเอาสีดอกเหล้าสวย อ่างตัวนี้อ่างออกจะหน่อยเลยนะครับ
ค่ะ
สวยเลยสวยเลยไม่ธรรมดาเหมือนเดิม
หุ่นจะเข้าคอกแล้วคำ <laughs> ค่ะ
ฮาเจียมีพี่มีน้อง คือทุนเพิ่นพ่อดี
จ้ะ
กับพวยโคมหนึ่งกับแม่สาวหนึ่งแบบเอาไปนี่ได้3ตัวเลย3หัวใจเลยนี่ มีราคาให้เพิ่นพิเศษบ่
มีอยู่ค่ะแต่ยกคู่แม่นค่ะ
มีเนาะ ยกโคมยกคูไปเลยเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮาแล้วก็พี่น้องครับเบิ่ง ควาย3ตัวนี่เนาะที่เฮาทายอยู่มื้อนี้
ค่ะ
ถ้าต่อรองกันดีๆนี่บ่ถึงแสนนี่เนาะ
บ่ค่ะ
บ่ถึงแสน <laughs> แต่ว่ามีผมว่า เอาแต่ผมถ่ายคลิปมานี่พี่น้องเฮามีสุดคุมหม่องนี้แล้วพี่น้องครับนี่สุดคุมแล้วเด้อนี่พี่น้องเด้อนี่
ค่ะ
นี่นะครับนี่ก็คือควายตัวนี้นี่เพิ่นเฉียวล้นไปเหรอ เป็นเฉียวนมนี่เนาะ
มีแค่น้ำนมอยู่ค่ะ
เฉียวนมเป็นควายสาวนะครับนี่
สาวค่ะ
เป็นควายสาวแต่ว่า
สายลำนมเขามา
คือเฮาปล่อยฝูงแล้วบัดนี้ไอ้ตัวพ่อพันธุ์เฮาทับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเฮานี่เป็นควายฟันนมนี่เลยพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ครับนี่ ได้การพี่น้องครับตำนี้บ่มีจักตัว
บ่ค่ะ
ตัวนี้รับประกันท้อง
ค่ะ
นะครับหมอเพิ่นมาตรวจผมก็เห็นอยู่พี่น้องเฮาเพิ่นตรวจอยู่นี่ละอยู่ข้างหลังผมเมื่อกี้นะพี่น้องเฮาแล้วก็เป็น โคมแรกก็คือเป็นแม่ท้องเนาะโอ้เป็นแม่ลูกเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวเก่าเจริญความสูงเพิ่นประกันไว้137พี่น้องครับ ก็ราคานี่ก็หายากคือกันพี่น้องเฮาเอามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดแบบด่วนๆพี่น้องเฮา นะครับให้โทรมา
คำแล้วอยากวนอยากเข้าคอก <laughs>
สอบถามพูดคุยต่อรองราคาเจ้าของเพิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าอยากยกอยากหยังไปจังซี่ก็ ต่อรองหลายๆ
ค่ะ
เอาเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
065
065 045
045 0837ค่ะ
0837พี่น้องเฮาเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ค่ะ ค่ะ
add ไลน์มาพูดคุยกับเจ้าของควายก็ได้พี่น้องครับ
ค่ะ
เรียบดีทุกตัวเนาะ
ค่ะ
บ่ละเอียดปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า
มันคำแล้วค่ะ <chuckles>
ก็สิพ่อพี่น้องพ่อ ตัดสินใจได้ดอกแต่ก็เน้นให้เบิ่งตัวจริงเนาะ
ค่ะ
นี่พี่น้องเฮา เบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งหยังกะ เบิ่งให้พี่ให้น้องเฮาล่ะครับ บ่ขี้ร้ายเอาเป็นว่าบ่ขี้ร้ายซะไป ธรรมดาเป็นควายเลี้ยง ถือว่าได้การอยู่ในราคาส่ำนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้พอไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ